ฮะของ BCPG หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเอ่อเรียกว่าลดการลงทุนนะฮะมีการขายโครงการอย่างโซลาร์ฟาร์มที่ญี่ปุ่นออกไป
ครับ อ่า
โครงการพลังงานลมที่ฟิลิปปินส์ก็ดูเหมือนจะหยุดดำเนินการไปนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
ครับ ใช่ อือฮึ
ความกังวลว่ามันจะเป็นปัจจัยกดดันต่อตัวผลประกอบการหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
นะฮะและอย่างโครงการที่ดำเนินการอยู่ในสปป.ลาวและในส่วนที่ขายไฟให้กับการไฟฟ้าลาวตรงนี้มันมีปัญหาในเรื่องของการจัดเก็บค่าไฟ
อืม อ่าใช่ อืมอืมอืม
คือมันขายจริงแหละแต่ทางฝั่งของการไฟฟ้าลาวเองก็
อ่าฮะ อือฮึ
ไม่ได้ชำระเงินตามเงื่อนไข
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็มันก็เลยเป็นความกังวลนะฮะที่ก็เรียกว่าทำให้ราคาหุ้น
ครับ
BCPG เองก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาแต่ล่าสุดเนี่ยพอเห็นตัวเลข กำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกตินี่นะฮะ
อือฮึ
ในช่วงไตรมาสสามปีนี้รายงานมาอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสองล้านบาทเทียบกับไตรมาสสามปีหกเจ็ด
ครับ
อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบสองล้านบาท
ครับ
คือไปดูรายได้เนี่ยก็ถือว่าทรงๆ
อือฮึ
นะฮะแล้วจริงๆเนี่ยตัวรายได้อาจจะปรับลดลงมา เล็กน้อยด้วยพี่สุภชัยฮะ
ครับ
เอ่อเนื่องจากเนี่ยละมันก็มีอย่างที่บอกมีการขายโซลาร์ฟาร์มที่ญี่ปุ่นออกไปใช่ไหมฮะ
อือฮึ ใช่
wind farm ที่ฟิลิปปินส์ก็ดูจะชะงักลงนะฮะ
ครับ อือฮึ
เอ่อแต่ทีนี้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกติที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย
อือฮึ
มันมาจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังก๊าซธรรมชาติที่สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น
อืมอ่าเพราะจำได้ว่าราคาราคาไก่ไฟมันแพงขึ้นนะครับ
เอ่อก็เรียกว่าราคาขายไฟก็ได้แต่ต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าที่เขามีอยู่เนี่ยมันเป็นลักษณะจะคล้ายๆกับที่วันก่อนเราสนทนากับทางราชกรุ๊ปจำได้ไหม
เออ อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้จำได้
ที่เป็นกลุ่ม Reserve
อ่าคุม reserve เออใช่ใช่ ที่ที่ที่พร้อมที่จะผลิตได้ต่อทุกต่อเมื่อ
คือ Reserve เอาไว้รองรับในยามจำเป็นในยามที่ความต้องการใช้ไฟฟ้ามันล้น
อ่าใช่ใช่
นะ ก็ถ้าอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นพวก peaker
อ่าอ่าอ่าครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งไอ้ peaker ตรงนี้แน่แน่นอนฮะคือเขาต้องมีการลงทุน
อือหือ
ส่วนสัญญาขายไฟเนี่ยเอ่อเขาก็จะต้องมีการป้องกันความเสี่ยง
ครับ
นะฮะด้วยการได้รับสิ่งที่เรียกว่าค่าพร้อมจ่าย
อ๋ออ๋อค่าพร้อมจ่ายเออ
อ่าที่สหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่า capacity revenue
อืมอืมอืม
พอมันมีเรื่องของ data center ที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดไง
อ๋อเออเออ
มันเลยทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ก็ทำให้ตัว capacity revenue เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ สิบ เท่าตัวเลยนะ
อืมสิบสิบเท่าเลยนะ
นะฮะฉะนั้นตรงนี้เองก็เลยเป็นผลดีที่ถูกส่งต่อมายัง
ครับ อือหือ
BCPG ก็ทำให้ผลประกอบการโดยรวม
ครับ
นะฮะปรับตัวได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของผลประกอบการแล้วเนี่ยวันนี้น่าจับตามองอีกหนึ่งหุ้นนั่นก็คือ BCPG นะครับ
ครับ
ที่ก็ดูจากราคาหุ้นเบื้องต้นเช้านี้เนี่ย
ฮะ
rebound ขึ้นมาแรงนะครับบวกไป หกจุด จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้
มาอยู่ที่ แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์
ครับ
สำรวจดูในรอบซื้อขายนะฮะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย BCPG ปรับตัวลดลงมาแล้วประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ
ครับ
ก็แน่นอนนะครับก็คงจะหนึ่งเป็นเรื่องของภาวะตลาด
อ่า
สองเนี่ยก็เป็นความกังวลเกี่ยวกับตัวผลประกอบการ
ใช่
นะฮะของ BCPG หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเอ่อเรียกว่าลดการลงทุนนะฮะมีการขายโครงการอย่างโซลาร์ฟาร์มที่ญี่ปุ่นออกไป
ครับ อ่า
โครงการพลังงานลมที่ฟิลิปปินส์ก็ดูเหมือนจะหยุดดำเนินการไปนะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของ
ครับ ใช่ อือฮึ
ความกังวลว่ามันจะเป็นปัจจัยกดดันต่อตัวผลประกอบการหรือเปล่า
อ่าใช่ครับ
นะฮะและอย่างโครงการที่ดำเนินการอยู่ในสปป.ลาวและในส่วนที่ขายไฟให้กับการไฟฟ้าลาวตรงนี้มันมีปัญหาในเรื่องของการจัดเก็บค่าไฟ
อืม อ่าใช่ อืมอืมอืม
คือมันขายจริงแหละแต่ทางฝั่งของการไฟฟ้าลาวเองก็
อ่าฮะ อือฮึ
ไม่ได้ชำระเงินตามเงื่อนไข
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะฮะที่ควรจะเป็นแล้วมันก็นำมาสู่การที่ BCPG ก็ต้องวิ่งรอบ
อือฮึ
ไปหาขายลดลูกหนี้เข้าใจใช่ไหมขายลดลูกหนี้
อ่าอ่า เออขายรถลูกนี่เออสักนิดหนึ่ง
ก็คือเอาหนี้
ครับ
เนี่ยไปขายต่อ
อ่า
ให้กับ third party
ครับ
อ่ะตัวเองก็ยอม discount ไป
อ๋ออ๋อครับ
นะฮะก็เหมือนกับเหมือนแบงค์ขาย เอ็น พี แอล ออก
อืมอืมอืม
ในลักษณะเดียวกันนะฮะ
อ๋อ
ก็มันก็เลยเป็นความกังวลนะฮะที่ก็เรียกว่าทำให้ราคาหุ้น
ครับ
BCPG เองก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาแต่ล่าสุดเนี่ยพอเห็นตัวเลข กำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกตินี่นะฮะ
อือหือ
ในช่วงไตรมาสสามปีนี้รายงานมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาทเทียบกับไตรมาสสามปีหกเจ็ด
ครับ
อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท
ครับ
คือไปดูรายได้เนี่ยก็ถือว่าทรงๆ
อือหือ
นะฮะแล้วจริงๆเนี่ยตัวรายได้อาจจะปรับลดลงมา เล็กน้อยด้วยพี่สุประชัยฮะ
ครับ
เอ่อเนื่องจากเนี่ยละมันก็มีอย่างที่บอกมีการขายโซลาร์ฟาร์มที่ญี่ปุ่นออกไปใช่ไหมฮะ
อือหือ ใช่
wind farm ที่ฟิลิปปินส์ก็ดูจะชะงักลงนะฮะ
ครับ อือหือ
เอ่อแต่ทีนี้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานปกติที่ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย
อือหือ
มันมาจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากโรงไฟฟ้าพลังก๊าซธรรมชาติที่สหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น
อืมอ่าเพราะจำได้ว่าราคาราคาไก่ไฟมันแพงขึ้นนะครับ
เอ่อก็เรียกว่าราคาขายไฟก็ได้แต่ต้องบอกว่าโรงไฟฟ้าที่เขามีอยู่เนี่ยมันเป็นลักษณะจะคล้ายๆกับที่วันก่อนเราสนทนากับทางราชกรุ๊ปจำได้ไหม
เออ อ่าอ่าอ่าจำได้จำได้จำได้
ที่เป็นกลุ่ม Reserve
อ่าคุม reserve เออใช่ใช่ ที่ที่ที่พร้อมที่จะผลิตได้ต่อทุก
คือ Reserve เอาไว้รองรับในยามจำเป็นในยามที่ความต้องการใช้ไฟฟ้ามันล้น
เมื่อ อ่าใช่ใช่
นะ ก็ถ้าอย่างที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นพวก peaker
อ่าอ่าอ่าครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งไอ้ peaker ตรงนี้แน่แน่นอนฮะคือเขาต้องมีการลงทุน
อือหือ
ส่วนสัญญาขายไฟเนี่ยเอ่อเขาก็จะต้องมีการป้องกันความเสี่ยง
ครับ
นะฮะด้วยการได้รับสิ่งที่เรียกว่าค่าพร้อมจ่าย
อ๋ออ๋อค่าพร้อมจ่ายเออ
อ่าที่สหรัฐอเมริกาเขาเรียกว่า capacity revenue
อืมอืมอืม
พอมันมีเรื่องของ data center ที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดไง
อ๋อเออ
มันเลยทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
ก็ทำให้ตัว capacity revenue เนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ สิบ เท่าตัวเลยนะ
อืม มสิบสิบเท่าเลยนะ
นะฮะฉะนั้นตรงนี้เองก็เลยเป็นผลดีที่ถูกส่งต่อมายัง
ครับ อือฮึ
BCPG ก็ทำให้ผลประกอบการโดยรวม
ครับ
นะฮะปรับตัวได้ดีขึ้น
อือฮึ
ที่สปป.ลาวอย่างที่บอกมันมีประเด็นปัญหาเรื่องของการต้องไปขายลดลูกหนี้
ครับ
นะฮะเอ่อเป็นรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าลาวก็คือตัว อี ดี แอล เนี่ยแหละนะ
ครับ
เอ่อไปขายลดลูกหนี้ก็ทำให้บริษัทเองรับรู้รายได้ตรงนี้เข้ามาลดลงจากที่ควรจะได้แต่ก็เอาละดีกว่ามันศูนย์เปล่าไปเลย
อือฮึ ครับ
แต่ก็มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำในสปป.ลาวที่น่าสนใจนะคือต้องมองเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งเขาผลิตในลาวขายให้ อี ดี แอล
อา
ส่วนหนึ่งเนี่ยผลิตในลาวแต่ขายให้ อี วี เอ็น คือขายให้กับทางการไฟฟ้า
ครับ
เวียดนาม
อือฮึ
ซึ่งปัจจุบัน BCPG มีโครงการน้ำซัน สาม เอ และน้ำซัน สาม บี
ครับ
นะฮะที่ขายให้กับทาง อี วี เอ็น ซึ่งก็ได้รับชำระเงินค่าไฟฟ้าเนี่ยเป็นปกติก็คือเป็นไปตามเงื่อนไข
อือฮึ อา
ของสัญญา
อ่าใช่นะฮะเป็นไปตามสัญญานะครับอันนี้ก็ในส่วนของอ่าสปปลาวที่เกี่ยวกับพลังงานน้ำนะครับมันก็มีมีอีกหนึ่งโครงการนะครับที่เพิ่งมีการ ซี โอ ดี ไปในช่วงของเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาปลายปลายเดือนสิงหาอันนี้อาจจะรับรู้ไม่เต็มไตรมาสแต่ก็ถือว่ามีนัยยะเหมือนกันนั่นก็คือโรงไฟฟ้า
อืม
พลังงานลมมอนซูนนะครับก็หกร้อยเมกะวัตต์นะครับก็มีการ ซี โอ ดี ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมซึ่งก็ถ้าดูแล้วตามงวดไตรมาสสามเนี่ยก็จะบันทึกเข้ามาเต็มๆก็ประมาณสักเดือนกันยายนนะฮะและเท่านั้นเองนะครับประมาณสักเดือนเศษๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นในช่วงของไตรมาสสามนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวของ BCPG เนี่ยเขาถือหุ้นอยู่ สี่สิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะในโครงการมอนสูนตรงนี้นะครับ
ถ้าดูปัจจุบันนั้นกำลังการผลิตของทาง BCPG ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทพลังงานนะฮะ
ครับ
ก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
อือหือ
มีพลังงานลมในไทยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีพลังงานลมนะฮะที่สปป.ลาวกับเวียดนามนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีพลังงานน้ำนะฮะสปป.ลาวเวียดนามรวมกัน แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโรงไฟฟ้าก๊าซที่สหรัฐอเมริกาคิดเป็นสัดส่วนนะฮะถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ดูแล้ว BCPG ก็ยังคงมุ่งขยายนะฮะการลงทุนไปยังต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ก็น่าสนใจในแง่ของตัว capacity revenue ที่เกิดขึ้นจากสหรัฐอเมริกานะพี่สุภชัย
อืม
คือเพราะการเติบโตของ Data Center มันยังไม่หยุด
อ่าใช่
มันยังไม่หยุดลงไง
ยังไม่หยุด
พอมันไม่หยุดนั่นแปลว่าทำไมความต้องการใช้ไฟฟ้ามันก็มีเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
มันก็เป็นตัวมากระตุ้นนะฮะตัวของรายได้ค่าความพร้อมจ่ายของทาง BCPG ให้เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
อ่ะก็อันนี้เพื่อเคียงข่าว สำหรับในส่วนของ หุ้นไฟฟ้าไทยที่มีการไปลงทุนในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้รับอานิสงส์จากเรื่องของ capacity revenue ตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะนอกเหนือจาก BCPG ก็จะมีตัว Gulf Development
อ่าโรงไฟฟ้าแจ็คสัน
แล้วก็มี Echo
อ่ามีเอ็กโกที่นู่นอ่าผมจำชื่อดีไม่ได้แต่ว่าอยู่ในเอ็กโกมีหลายหลายเมกะวัตต์ด้วยนะครับ
ซึ่งถ้าไปดูเนี่ยตัว capacity revenue ตรงนี้นะพี่สุภชัยในช่วงระหว่างเดือนมิถุนายน
ครับ
หกแปด ไปจนถึงพฤษภาคม หกเก้า เนี่ย
อือฮึ
จะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้าจุดเก้า เหรียญสหรัฐต่อเมกะวัตต์
อื้อฮือ
ต่อวันนะ
โอ้โฮ สองร้อย กว่าเลยนะ
โอ้โห นี่มหาศาล
ครับ อืม มันกระโดดขึ้นไปเลยนะ โอ้โฮ ตรงเนี้ยกระโดดขึ้นไปเลย
ก็ขึ้นมาหลายสิบเท่าตัว
โอ้โฮ นะครับ
หลายสิบเท่าตัว
ครับ
นะฮะอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นข่าวดี
อือฮึ
วันนี้หุ้นนี่โอ้โหนี่บวกไปเรื่อยๆนี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นมันลงไป สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
นะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้อาจจะดูกระตุกกระเตื้องขึ้นมาอ่ะก็เป็นไม้ต้นๆของการ rebound ท่านผู้ชมก็ลองศึกษาข้อมูลกันดู